สวัสดีคุณหนุ่มเป็นไงเมื่อวานมีโชคไหม
ครับผมสวัสดี โอ้ไม่ได้เลยนะ
แต่วันนี้คุณมีกาแฟกินนะ
โอ้มีผู้ใจดีเขาอุปการะ
ใครอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะ
คุณชาลีไง
อ๋อ
เขาอุปการะให้ก็เลยได้อิ่มได้เป็น ลาภปากหน่อยนึง
โชคดีเนาะ
ได้
มองอะไร
ฮะ กางเกงมีใหม่ๆมาตลอดเลยนะ
เกงพี่ไม่ใช่เกงตัวเอง
เออ เห็นใส่ตัว เข้ามาก็เสื้อใหม่เกงใหม่ มีฐานะ
ดูดูดูมีฐานะนะ
ต้องไปน่าจะคนรวยอะเราอะ
เออ มันแปลกๆ
เออ ดูมีฐานะ
แล้ววันนี้วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่เหรอโอเคเนาะ
อืม
ขอให้มีโชคลาภใหญ่เนาะ
อยากถูกปังๆมั่งเนาะ
เออ มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินเนาะ
เออทำไมมันถึงไม่มีมั่งเลย
วันนี้คุณกินกาแฟอะไรพี่หนุ่ม
เมซอน คาปูปั่น
โชคดีน่าจะอร่อยนะ
อร่อยอร่อยของฟรี
อืม อืม แล้วมิตรสหายไปไหนหมดตอนนี้
ไม่มาเลย
ฮะ
สงสัยจะไม่มา
ยังไม่มา
เห็นมาก็บ่นบอกว่าทำไมต้องให้เขาไปเดินงานด้วยอะไร
มันไม่มีคนแทนไง
ว่าชัยพรก็น่าจะมาช่วยบ้างอะไรเงี้ย มันจะทำงานรอบเดียวเลยตอนเช้าอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อืม
ไม่รู้เขาพูดไม่ออกพูดไม่ได้เราไม่ใช่เป็นเจ้านายไม่เป็นหัวหน้า
พี่ไม่เป็นไรพี่พี่รออีกประมาณกี่เดือนพี่ก็ก็ได้เป็นหัวหน้าแล้วแหละ
ไม่เป็นนะมั้ง early เออไม่ได้ทำไงตาม เอฟซี
อะไรนะ
มันมัน early ไม่ได้อะเงินไม่พอ
เงินไม่พอหักก็
หนี้เยอะ
นี่เยอะลำบากนะตอนแรก
ลำบาก
คลิปแรกต้นปีที่พี่สัมภาษณ์พี่พี่บอกว่าปีนี้พี่จะไม่ใช้เงินเดือนพี่จะเก็บเงินได้หลายแสน
ต้องจะไป เขาหักหมดไง
แล้วตอนนี้สรุป
เขาหักหมด
ตอนนี้คือไม่มีเงินเลย เงินเดือนเป็นไร
ศูนย์
โอ้ ขอวันนี้ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภนะ
พระเจ้า สาธุ
ขอให้รวยรวยนะ
สาธุ